ก็ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับของโฟกัส ซึ่ง ผมก็ได้ เห็นพัฒนาการนะครับการเติบโตของ โฟกัสมาตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ปีนี้ก็มีพัฒนาการ นะครับก็ในโดยเฉพาะในส่วนของการ ที่เป็นสื่อท้องถิ่นหลักนะครับสำคัญใน ไม่ใช่แค่สงขลานะครับในภาคใต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็หวังว่าไม่ว่าภูมิทัศน์สื่อจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับก็การปรับตัวต่างๆของโฟกัสเนี่ยก็อยากให้ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงนะครับเป็นสื่อหลัก ให้กับทางพี่น้องนะครับในภาคใต้ต่อไปครับ
ยี่สิบสี่ ปีโฟกัส Begin Again เริ่มต้นใหม่ในยุคดิจิทัล ก้าวไปด้วยกัน SongkhlaFocus ทุกแพลตฟอร์ม ยืนหยัดสร้างสรรค์สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม